สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะเช้าวันจันทร์เป็นวันที่สดใสครับ เป็นวันแห่งสัปดาห์ที่สดใสวันทำงานวันแรก ขอพี่น้องให้มีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเนาะมาครับมามานี่มากินข้าวนะจ๊ะครับ กินข้าวนะจ๊ะยังเป็นคอนเซ็ปต์เดิมพี่น้องเนาะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับพี่น้องเนาะเป็นคอนเซ็ปต์เดิมๆคำเก่าคำกินใจคำอยู่ในใจเสมอ อยู่ในใจเสมอหูบอครับมาครับอันนี้มากินป่นปลาป่นปลาสองครับพี่น้องเนาะป่นปลาสองแซ่บๆครับป่นปลาสองแซ่บๆกับนะจ๊ะเลยครับพี่น้องป่นปลาสองซื้อมาก็พี่น้องไม่ได้เฮ็ดเองครับบ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้องเนาะซื้อมากินคือเก่ากินซื้อมากินเหมือนเดิมพี่น้องเนาะอ่า <coughs> ขอให้ขอแห้งพี่น้องเนาะฝนตกวะพี่น้องเอ้ยฝนตกนะครับนี่ก็ยังมีผักนะครับมีเขือม่วงพี่น้องเนาะเขือขาวพี่น้องเนาะเออยังมีแตงครับพี่น้องแตงแตงขี้ไก่หรือเปล่าแตงขี้ไก่พี่น้องเนาะแซ่บๆครับนี่อ่ามีข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวซื้อมาครับซัมเบิงซัมเบิงซัมเบิงขันพ่อจักหน่อยขอสิ่งตาหน่อยซ้อมเบิงมาพี่น้องมาบ่ได้ห่างเว้าบ่อยากจบพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้เว้าแน่ยาวอืมอืมแซ่บอีหลีอืมเด้อพี่น้องเด้อกินป่นปลาสองนะจ๊ะครับอืมป่นปลาสองมันก็ก่อนหมูเอาพี่น้องครับแบบนั้นหกโมงห้าสิบพี่น้องอืมสมคำลำลือพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวเหนียวฮักเหนียวแน่ข้าวเหนียวนี่ต้องเอาต้องเอาติดกล่องยาวพี่น้องเนาะปงปงจึงปงจึงปงจึงปงพี่น้องติดกล่องยาวแต่สมัยผมมีกล่องยาวพี่น้องเนาะตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วพี่น้องเพิ่นนี่ปั้นคนเดียวแล้วครับพี่น้องเอาเอาไปติดกล่องยาว อืม ป่นปลาสอง แซ่บๆพี่น้องฮะ อืม อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปไสพี่น้องมากันได้อยู่กันได้ นอน หัวแตกพี่น้องหัวแตก หมกเด็กพี่น้อง ปวดจริงเลยวันพี่น้องเอ้ย รับปานตายพี่น้องวัน ฝนตกแน่ คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นสาวเป็นบ่าวขึ้นใหม่ ผมดีแท้ อืม แซ่บอีหลี แล้วมื้อนี้มันน่าจะอ่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะพี่น้องนะ สู้ๆครับ มีงานมีเงิน สู้ๆต่อไปครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนครับ ร่ำรวยเฮงๆปังๆครับ